ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ สวัสดีพี่น้องชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันตรุษจีนนะคะ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยที่แน่ๆสุขภาพแข็งแรง ใครที่ทำกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่นี่บ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี บ้านพี่นางศิริพรทำไมพี่นางถึงได้ไหว้ตรุษจีนปีนี้ ปีกลายพี่นางก็ไหว้ทุกปีแต่ไม่ได้ไหว้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือคุณธนัญญาเขมเพชรนะคะ ท่านมาอยู่ที่นี่ไปไปมามาที่นี่ท่านก็เลยอ้าวตรุษจีนไหว้หลายที่มากๆ พี่น้องท่านก็ไหว้เต็มไปหมดเลย ถ้าบอกแปลกแล้วก็คือโยมอุปถัมภ์อุปถากวัดป่าสว่างธรรม บ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง นี่เป็นความเมตตาของท่านนะคะ ที่จัด ตรุษจีนให้นะคะ อยากจะบอกว่า
วันนี้จะมาไหว้คุณ
สุด ยอด
กัลยาคุณโรจน์
วันนี้ จะมาไหว้คุณป้านะคะ เดี๋ยวจะพา ป้าอะไรนะคะคุณหนู พูดดัง ๆ ได้เลยค่ะ
กัลยาตระกูลโรจน์
กัลยาตระกูลโรจน์นะคะ เดี๋ยว
กับคุณนายสวัสดิ์คุณสวัสดิ์
กับคุณนายสวัสดิ์นะคะคุณสวัสดิ์นะคะ
ไอ้คุณสวัสดิ์ คุณสวัสดิ์สวัสดิ์
คุณสวัสดิ์นะคะ
คุณสวัสดิ์คุณสวัสดิ์
นี่ค่ะ
ฮัลโหล
นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยดู
ว่าไงคะ เอามาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดผิดก็คงไม่ถือสาเพราะว่าหนึ่งเป็นนางก็ไม่ใช่คนจีนเนาะ
เอามาได้เลยค่ะเออ
แต่ก็อยากจะทำศาสนาใด ๆ ก็ดีเหมือนกันมันอยู่ที่ใจเราที่จะทำอันนี้บอกได้เลยค่ะคุณหนูค่ะ
เขา ทำบุญแล้วก็อุดหนุนเรื่องบุญมาตลอดบอกเขาเลย
ค่ะ คุณป้าชอบทำบุญมากๆเลยนะคะ คือวัดป่าสว่างธรรมท่านก็ได้ทำนะคะ ท่านเพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองก็
ว่าปีที่แล้วนี่เอง
สาธุเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ท่านเสียไป ลูกหลานของท่านก็เลยทำบุญให้เป็นวันตรุษจีนเลี้ยงเต็มๆท่านจะได้ มากินมาแล้วเต็มๆอิ่มน้ำสำราญเลยค่ะ ดูค่ะ
เดี๋ยวจะหวัดดีพี่
ในการ ไหว้นะนี่คือหลานท่านคุณธนัญญาเขมเพชรหรือพี่ตุ่มนะคะ พี่ตุ่มลูกสาวท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจัดอยู่ที่บ้านพี่นางศิริพรด้วย ดูเลยติดไปนั่นได้เลยไปนั่นเลย ดูเลยดูได้กับข้าว สุดยอดหมูโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ให้ทั้ง อันนี้ให้เทวดาอารักษ์ให้คุณพ่อคุณแม่อันนั้นเสร็จสับคุณเป็นเทพมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะสำหรับเทพนะคะ อันนี้เป็น ป้าของคุณหนูนะคะ ก็คุณแม่ของคุณหนู คุณป้ากัลยานะคะ ก็คุณสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
คุณสวัสดิ์
คุณสวัสดิ์นะคะ ค่ะดูสิคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้ทำให้นะคะ
ไว้ตรงล่างเลย
พี่ตุ่มขาไม่ต้องห่วงนะคะกำลังทำให้ค่ะคุณหนูทำเต็มที่เลย ดูว่าอาหารมีหมดเลยค่ะ
คุณตุ่มคะเดี๋ยวไม่ใช่คุณตุ่มดูมาเดี๋ยวเราจะ
สุดยอดเลยน้องเฟิร์นกำลังจัด
นี่ค่ะคุณตุ๋มนะเดี๋
ช่วยกันหลายๆคนนะ
ยวเรานะเดี๋ยวคุณป้ามา
เหล้าจีนเหล้าไทยมีหมดเลย
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ น้ำชา อย่างดีเลยค่ะนี่นะอันนี้ เตรียมไว้ให้เลยนะคุณหนู อันนี้อันใหญ่อันนี้อันเล็ก
อ่ะ ไม่ใช่ เอาไปไว้ข้างๆมัน
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยเผื่อไม่อิ่มแล้วก็เติมได้นะคะ
คุณตุ๋มคะ
เอาไว้ได้ใช่ไหมลูก
คุณตุ๋มเปิดคุณตุ๋ม
แม่น้องดาว
คุณตุ๋มเนี่ยค่ะคุณตุ๋มมาจัดให้หนู
คุณตุ่มขา
จัดให้เต็มที่
สาธุนะคะสาธุค่ะ ค่ะ ค่ะจัดให้เต็มๆเลยค่ะคุณหนูทำอย่างเต็มที่เลยค่ะ ตั้งแต่ตี 3เลยค่ะ ค่ะ
นี่นะคุณตุ๋มคะ
สาธุนะคะ
คุณตุ๋มมาถูกไหมเราจะจัดอย่างนี้ให้
นะ
เนี่ยค่ะ
สูงก็เป็นตัวไปสูงหรอกนะ
ค่ะเนี่ย
ไม่สูงหรอกนะ
แม่ก็สั่ง6 ปีแล้ว
ก็หลายตัว มาให้นั่งกินสบายเลยเอาเสือนี่ปูหน่อยเอาเสือปูเอาปูเอาตังเอาปูดู
นี่คุณตุ๋มแล้วก็
อันนี้พูดจะไว้ให้นั่งค่ะเฮานั่งบ่ได้ค่ะ เพิ่นจะไว้ให้ เก็บโอ้ยแม่พ่อแม่คนนั่ง แต่วันนี้นั่งปู
ไปนั่งก็นั่งต้นปวดขาแฮง
ดูนะ ภาพนะ อันนี้คือเต็มหมดแล้วใช่ไหมเต็ม steam เลยใช่ไหมคะ
เต็ม steam ครับแม่
ถ้าสัมภเวสีก็จะได้ด้วยนะคะเมื่อเช้าจุดธูปไปแล้ว 2,000 นัดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะจุดอีก1,000 นัดให้ได้เต็มๆเลย
ประทัดนะครับ 2,000 นัดนะครับ
ค่ะ 2,000 นัดดูหมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งตัวใหญ่มากๆเลย มาจากระนอง โอ้กุ้งมาจากระนองหมดปลามาจากที่นู่นหมดนะอันนี้ไปซื้ออันนี้ซื้ออยู่กระนวลนะคะเนี่ย
อืม
วันนั้นไป101
ครับ
เห็นนั่นก็เลยว่าซื้อสเลเตียมดูมีซาลาเปามี เกี๊ยวซ่า
ครับ
มีดูดิ ตัวตาตัวงามีหมดขนมเข่งขนมเทียนมีหมดสาลี่ลูกโตโตส้มอีกนะเอาแอปเปิลอีกองุ่นอีกนะคะสับปะรด
ของคุณป้าคุณเล็ก
ทำอะไรจะได้เป็นสับปะรดดูมีซั่วดูอาหารอีกหม้อใหญ่เลยนะคะต้องบอกว่าโอ้ วันนี้เราจะกินเหลือโอ้จะกินไหวเลยเนี่ย
ฮัลโหล
ฮะ
มาแล้วเหรอคะ
พี่น้อย
มาแล้วค่ะ
มาดูคนที่
เจ๊
เอามาดูนี่ เป็นไงพี่เฟิร์น
ครับสวยครับ
ไม่เคยทำใช่ไหม
สวยครับ
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะอลังการด้วย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะ
ครับ
อันนี้มันเยอะมาก คุณตุ้ยบอกว่าโอ้อยากมาเด้คุณตุ้ยบอกคุณแป๊ะคุณตุ้ยบอกอยากมาเด้ อยากมากินเด้
เตะถ่ายรูปให้ดูเลย
สุดยอดเลย ดูดิแม่น้องดาวเคยไหมเคยเห็นไหม
เดี๋ยวเขาก็ไม่ไหว้เดี๋ยวเราต้องกลับบ้าน
เคยเห็นในทีวีใช่ไหม อันนี้คือของจริงนะ
ชีวิตเด้อเนี่ยเด้อ
เอามานี่ด้วยโต๊ะนึงอันนี้คือของจริงนะคะ โอ้สุดยอดดูคนมารอนั่นแหละมารอ กิน มารอกินต่อจากคุณแม่กัลยาวงศ์สวัสดิ์
เขามาจอง
โอ้ย
มาจองอาหาร
เพิ่นก็สิได้บุญอย่างคักนะคะ อันนี้เป็นว่าบุญคำบุญสู้บุญทางบุญมีขอให้พี่ตุ่มและครอบครัวทั้งคุณท่านนัญญาเขมเพชรนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองในที่การงานการเงินเหลือกินเหลืออยู่เหลือใช้นะคะ
ของเขาว่าเอาละ 1,100 เท่าไหร่อ่ะ ให้ 1,200 บริษัทเจ้าเทียนร่ำรวย
และให้ทั้งท่านนะคะ
ปิดรับทรัพย์ร่ำรวย
ได้ทำทั้งบุญขอให้รับทรัพย์เต็มๆมั่งคั่งมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นอยู่แล้วขอให้เป็นยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะพี่ตุ่มนะพร้อมครอบครัวเลยค่ะทั้งพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายขอให้เจริญรุ่งเรืองหมดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรใดๆเลยมีแต่สิ่งดี
แม่มานั่งเสีย
ร่ำรวยมหาศาล
ๆค่ะต้องบอกร่ำรวยมหาศาลทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาจะเป็นทรัพย์บุญทรัพย์สมบัติโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงคือรวยแล้วรวยอีกนะคะนี่คือตรุษจีน ทำไม ถึงรวย พูดแล้วศิริพรเพิ่งรู้นะคะ ทำไม
ส่งก็แรงเสียก็แรง
คนจีนบางคนท่านถึงรวยเขาทำจริงๆอ่ะของคนไทยไหว้เนี่ย ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกอันนี้ศิริพรไม่รู้แต่เราก็ไหว้ด้วยจิตไหว้ด้วยใจเหมือนกัน
มาแล้วก็ด้วย
ตั้งใจทำอันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 3ตื่นแต่เสร็จมีน้องตีน้องจุ๋มน้องตุ๋ยนะคะที่มาช่วยกันต่อไปก็โอ้เจ้าของงานลุกขึ้นมาเองเลยเจ้าของที่จะทำอะไรเงี้ยขึ้นมาเองลุกขึ้นมาทำเองเลยเมื่อคืนก็เที่ยงคืน
เอา ไง
เที่ยงครึ่งนะค่อยเสร็จเมื่อคืนที่จัดเอาไว้นะพี่นางจิตพรตื่น
เสียดายเนาะ
ตี 4:30นะอันนี้ตื่นสายกับทุกคนป่ะ ก็นอนดึกดูสิคะ อ้าวกระดาษเงินกระดาษทองเอามาหมดหรือยัง
มาหมดแล้วนู่นไง
เอามาหมดแล้วเนาะรออย่างเดียวรอให้ถึงเวลาอย่างเดียวน้องเวฟสวัสดีครับ พี่โอ๊คกับน้องเติร์ดน้องเติ้ล
สวัสดีค่ะ
พัสดุมาเอานั้นไปแล้วค่ะ
นั่นไงนู่นไงนู่นไง จุ๋มมันไปแล้ว
พัสดุมาส่งทุกวัน พี่ตุ้มพี่ตุ้มแล้วก็พี่ตุ่มส่งมาให้ตลอดเลยนะเป็นไงบ้างป๋าธนาปนเยี่ยมเป็นไงเนาะอยู่ทางร้อยเอ็ดทางกรุงเทพเต็มที่เลย
เขาไปไหว้ที่กรุงเทพแล้วเขาไปไหว้ที่กรุงเทพ
บ้านเลยนะ
เขาไปไหว้ที่กรุงเทพ
ทายาทคฤหาสน์
ไม่ต้อง เขาไปไหว้กัน
ไม่ใช่ อ๋อ
ไหว้ที่หมู่บ้านอย่าไปบอกคนอื่นที่รู้หมดแล้วก็ไปพูด
โอ้โหไหว้ที่ เต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่รู้หรอกค่ะ พูดไปตามที่ไหว้กัน สวัสดีครับลูกจินเจียยังจินเจียอยู่ที่นี่หัวชายยัง ขอให้คุณเล็กขอลูก ขอให้พี่เล็กเฮงๆรวยๆแข็งแรงนะลูกนะ
คนจริงอะนั่งกินตรงนี้เลยน่ะ
ได้ดูตรงนี้แล้วเอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกค่ะ
คนจริงก็ต้องนั่งกินตรงนี้เลยนะฉันจะบอกให้
สวัสดีค่ะสาธุเฮงเฮงรวยรวยสินเจียอยู่สินนี่หัวใจ
เนี่ย กินตรงนี้เลยเพราะว่าเราไหว้ตรงนี้ แม่เอามา
ร่ำรวยและแข็งแรงค่ะ